สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทย มีหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการกาชาด พร้อมปลูกฝังจิตสำนึกด้านการมีจิตอาสาให้กับเยาวชน อายุ 15-25 ปี และฝึกฝนให้เป็นคนดี คนเก่ง รอบรู้สุขภาพดี และพึ่งพาได้
ยุวกาชาดเป็นกิจกรรมสำหรับเยาวชนชายหญิง อายุระหว่าง 15-25 ปีนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับม.ปลาย หรือระดับอุดมศึกษา ซึ่งกิจกรรมของเรานี้เราต้องการสอนเด็กหรือมุ่งพัฒนาเด็กให้เป็นคนดี เก่ง รอบรู้ สุขภาพดี พึ่งพาได้ พึ่งพาได้นั้นเราเน้นด้วยค่ะ เน้นเพื่อให้เข้ากับโลกปัจจุบัน คือพึ่งพาได้ในด้านการปฐมพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็รู้จักที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ด้วยการมีจิตอาสา ยุวกาชาดนั้นเราเริ่มจากกิจกรรมที่ต้องการสอนให้เด็กเป็นเด็กดี มีวินัย เด็กมีจริยธรรม มีคุณธรรม ฉะนั้นกิจกรรมในยุคนั้นๆ เราก็สอนเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ แล้วก็มีการบูรณาการเข้ากับวิชาการ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่ายุวกาชาดยุคนี้นั้น เราเป็นวิชาการในเชิงชีวิต ทักษะชีวิตค่ะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในยุคปัจจุบันนั้น เราก็พยายามมุ่งเน้นค่ะว่าสิ่งที่เราไปบำเพ็ญประโยชน์นั้นยังคงอยู่กับผู้ได้รับประโยชน์ หรือประชาชนกลุ่มนั้นๆ หรือเด็กเยาวชนกลุ่มนั้นๆนะคะ กิจกรรมยุวกาชาดคือทักษะชีวิตค่ะ คือชีวิตที่ท่านสามารถใช้ได้ตลอดเวลานะคะ